สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ ออย อาร์แอล Channel อีกเช่นเคยนะคะ ก็หลังจากที่ไม่ได้อัปเดตดอกไม้สวยๆให้ชมมาโหพักใหญ่เลยทีเดียวเนาะ ก็วันนี้ก็เลยพามาชมดอกไม้สวยๆนะ ดอกไม้ในเมืองหนาวนะคะ ก็ดอกไม้ที่เยอรมันเนี่ยก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะ ก็อย่างที่เคยบอกนะ มันก็คือชนิดหนึ่งร่วงโรยไปชนิดใหม่ก็จะบานสะพรั่งออกดอกสวยงามมาทดแทนกันไม่ว่าจะเป็นฤดูไหนนอกจากว่าถ้าเป็นหน้าหนาวเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยได้เห็นด้านนอกเท่านั้นเอง แต่ก็จะมีบางบางชนิดที่อยู่ได้เนาะ ก็ตอนนี้ก็ปลายซัมเมอร์แล้วเนาะ อีกเอ่อเดือนหน้าก็จะเข้าสู่ฤดูกาลใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ก็จะเป็นฤดูกาลเอ่อที่หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยชอบก็คือความหนาวก็จะมาเยือนนั่นเองเนาะ แต่ถามว่าถ้าเป็นช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีต้นไม้ ดอกไม้ก็อาจจะต้องเปลี่ยนสีเหมือนชื่อของเขานั่นแหละค่ะ <laughs> จากใบสีเขียวก็อาจจะกลายเป็นสีส้มแล้วเป็นสีเหลือง สุดท้ายก็เป็นสีน้ำตาล แล้วก็ร่วงหล่นลงพื้นนะ ก็ ก็จะกลายเป็นต้นไม้หัวโล้นใช่ไหมคะ ดอกไม้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ดอกไม้พวกนี้ก็กำลังสวยในช่วงนี้เนาะ แต่อีกสักพักนะเนาะ ก็คงจะเป็นเขาเรียกได้ว่าวัฏจักรนะ วัฏจักรของชีวิตเนาะ ถึงเวลาก็ต้องเอ่อร่วงโรยไปตามกาลและเวลานั่นนะ พาไปโน่นเลย <laughs> ก็ดูสิคะ ดูลมสิคะ ขนาดมีแสงแดดอ่อนๆนะ แต่ว่าลมก็มาแล้วเนี่ยล่ะ ก็คือเป็นสัญ- สัญลักษณ์ใช่ไหมว่ามาแล้ว ฉันจะมาเยือนพวกเธอแล้ว นั่นก็คือความหนาวใช่ไหม ก็จะสังเกตได้ว่าดอกไม้นะคะ แต่ละสายพันธุ์เห็นไหมคะ ก็จะมีเสน่ห์ของเขาในตัวเองนะคะ ดูสิคะผีเสื้อโหยมาดอมดมเกสรดอกไม้แล้วมีผึ้งด้วยนะคะ เนี่ยก็เหมือนกับว่าเวลามี เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ความหวาน ความสวยใช่ไหม นั่นก็จะทำให้คนมา ถ้าเป็นคนเนาะ ก็คงจะต้องมีคนมาชื่นชมดอมดม <laughs> แต่อันนี้เป็นดอกไม้ก็จะมี เอ่อ ผึ้งนะคะ มี เอ่อ ผีเสื้อใช่ไหมคะ มาดอมดม มาเชยชมความสวยความงาม เอ่อ ดอกชนิดนี้ก็มีทั้งสีชมพู แล้วก็สีม่วงนะคะ แล้วก็จะออกเป็นสีบานเย็นเนาะ ชมพูบานเย็นไหม ดูเป็นเหมือนกันกับออยหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็แล้วแต่ <laughs> เป็นทั้งสีชมพูด้วยหรือหรือจะเรียกอย่างว่าเป็นสี อืม สีชมพูบานเย็นก็ว่าได้อะเอางี้ เออเอาที่เอาที่เอาที่คนดูจะตัดสินก็แล้วกันเนาะเออ ก็อย่าถือสาออยก็แล้วกันก็สไตล์ของออยก็จะประมาณนี้เนาะก็ คือวันนี้อยากจะ พาชมดอกไม้ ก็คือให้ชมดอกไม้เต็มๆเลยนะในในคลิปนี้จะให้ดูดอกไม้แบบให้จุใจกันไปเลยนะ ดูสิคะ ดูสิความสวยของพวกเธอไม่มีใครยอมใครจริงๆเห็นไหมคะ แต่ออยก็ไม่รู้ว่าออยถ่ายออกมาแล้วมันสวยเหมือนเอ่อทุกคนจะเห็นสวยเหมือนกันไหมแต่ว่าจริงๆแล้วคือสวยมากเลย นี่เห็นไหมก็จะมีมดมีแมลงมาดอมดมมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ เออมันเป็นเรื่องธรรมชาติ ก็เหมือนกับคนเราเนี่ยแหละใช่ไหมล่ะ ถ้าเป็นคนดีมีน้ำใจเป็นคนสวยคนดีคนก็คงอยากจะเข้าใกล้ ดอกไม้ก็เช่นเดียวกันอาดอกไม้มีความสวย ก็ต้องมีสิ่งที่อยากจะเข้ามาดอมดมดูความสวยของพวกเธอเห็นไหมคะ แล้วก็ โอ้โหกระทบกับแสงแดดตอนนั้นเป็นปกติออยจะชอบถ่ายคลิปเวลา ค่ำนะ แต่วันนั้นถ่ายช่วงประมาณ ตอนเช้าสายๆนะคะ ก็กระทบเป็นแสงแดดอ่อนๆอู้สวยงามนะ กุหลาบนี่ก็กุหลาบเหลืองนี่ก็เริ่มจะจะบานแล้วล่ะ สวยอยู่แต่ว่าเริ่มบานละ ก็คงจะเหมือนคน <laughs> สวยในวัยเอ่อเขาเรียกว่าอันนั้นเป็นมะพร้าวก็มะพร้าวเอ่อยิ่งแก่ยิ่งมันใช่ไหมก็อาจจะสวยแบบในในความเอ่อที่อายุมากของคุณเธอนั่นแหละเนาะ ก็บางดอกก็จะเริ่มโรยราไปแล้วก็จะสังเกตให้แล้วก็จะเห็นดอกตุ้มๆนะคะขึ้นขึ้นมาใหม่ใช่ไหมก็จะสวยสลับสับเปลี่ยนกันเป็นสีม่วงเนาะเมื่อกี้ชมสีชมพูไปแล้วนี่ก็มาชมสีม่วงนะก็ไม่ยอมแพ้นะเห็นไหมคะ เออวันนี้ก็คงจะให้ชมแต่ความสวยงามของดอกไม้นี่แหละ ก็ชอบสีไหนก็ ดูแล้วก็จับจ้องเอาก็แล้วกันเนาะเอาสายตาจับจ้องก็แล้วกัน <laughs> มีทั้งสีเหลืองสีม่วงสีชมพูสีโอ้ยสารพัดเลย ออยก็ชอบอะนะชอบแต่จริงๆแล้วอะชอบเราคงชอบได้แหละนะแค่ดอกไม้เนาะเออ แค่ดอกไม้เราคงชอบได้แต่เราไม่ได้หลายใจนะเออเราแค่ชอบเฉยๆใช่ไหม มันก็เกิดความสุขเนาะอืมคนนี้ก็ดอกนี้ก็สวยแบบนี้ดอกนี้ก็สวยแบบนั้นเลือกไม่ถูกเลยจริงๆเอาเป็นว่าอยู่ที่ท่านผู้ชมตัดสินเอาก็แล้วกันว่าชอบดอกไหนก็เลือกเอาตามนั้นก็แล้วกันเนาะ อืมเลือกไม่ถูกเลยใช่ไหมถ้าเลือกไม่ถูกเดี๋ยวให้เวลาเลือกดูแล้วดูอีกแล้ว <laughs> แล้วค่อยตัดสินใจก็ได้เนาะวันนี้ออยก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขแฮปปี้กับการชมดอกไม้สวยๆนะกับ ออย อาร์แอล Channel นะคะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ อาร์แอล ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ